มาท่านผู้ชม อันนี้กินข้าว กินข้าวกับก้อยเห็ด ว่าสิบ่กินข้าวละ ย่านให้มันแสบท้อง กินข้าวแหน่จักหน่อย กับปลาแห้ง ข้าวแข็งหมด ก้อยเห็ดหอนไก่เด้อพี่น้องเนี่ย แซ่บแซ่บ พริกบ่เผ็ดจ้ะ ตาเห็ดค่ะ อ่อนครับ ยำกรุบกรุบ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวตก ลูกเขา เขาแล้วจ้าเด้อ ก้อยเห็ดเด้อ ก้อยเห็ดหอนไก่เนี่ย หวานมัน กรอบเนี่ย เขานะคะ กับทอดปลาแห้ง